ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมกัปตันเดียในช่องกัปตันเดียพาบินนะครับ หลังจากผ่านวันที่ สิบ ตุลาคมมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา มาบินนะครับ ไปสำรวจกัมพูชากันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับผมบินมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยนึกอยากจะอัดคลิปนะครับ ก็เลยบิน ตอนนี้มาถึง เสียมเรียบแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าด้านล่างนั้นจะเป็นปราสาทนครวัดนะครับ นครวัดนครธม เห็นไหมครับที่ด้านล่างตรงข้างล่างนู้นนะครับ นั่นคือบริเวณของปราสาทนครวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามบินเสียมเรียบนะครับ ที่ผมเอาเมาส์ชี้ตรงนี้ นะครับ สนามบินเสียมเรียบ ตอนนี้เราบินที่ความสูงประมาณ สามหมื่นแปดพัน ฟุตนะครับ หรือประมาณ สิบกว่ากิโลเมตรจากพื้นดินนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับ ผมกำลังเพิ่มความเร็ว วันนี้เราจะบินจาก ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ผ่านเสียมเรียบแล้ว นะครับ นี่ปราสาทนครวัดนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเขมรกัมพูชานะครับ ตรงนี้ ปราสาทนครวัดนะครับ อันนี้สนามบินเสียมเรียบ คราวนี้นะครับ ผมก็จะบินผ่าน ทะเลสาบกัมพูชานะครับ นี่พื้นที่จังหวัดเสียมเรียบนะครับ ผ่านทะเลสาบกัมพูชามุ่งหน้าไปที่พนมเปญนะครับ มุ่งหน้าไปที่พนมเปญ ก็ หลังจากวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีการปะทะใดๆนะครับ ก็ รักษาความสงบเรียบร้อยแต่โดยดีนะครับ ก็ไม่มีการนำมวลชนมาปะทะกันหรือ มีการกระทบกระทั่งกัน เขมรนั้นเงียบมากนะครับ สงสัยงบประมาณในการ มาป่วนไทยนั้นหมดหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสงสัย นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเตรียมระดมทุนสร้างกำแพงนะครับ การสร้างกำแพงนะที่จริงมันจะต้อง ให้เขานะครับมาออกเงินช่วยเราด้วยนะครับ แต่ว่ากรณีนี้นี่คือเราไม่อยากให้ประชาชนคนไทยเรา เดือดร้อนนะครับ ก็เลยไม่เอาเงินเขมรแม้แต่บาทเดียวนะครับ เพราะว่า หนี้ที่เขาเป็นกับคนไทยนั้นก็ยังใช้ไม่หมดอยู่ นะครับ หนี้ที่เขาติดหนี้ประเทศไทยนั้นก็ยังใช้ไม่หมด จะต้องมาสร้างกำแพงอีกนะครับ นั่นก็คือ ตัดปัญหา ไปเลยนะครับ ตัดปัญหาไปเลยก็คือเราสร้างเองเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะครับ สร้างในดินแดนเรา ถ้ารุกล้ำเข้ามาก็จับนะครับ จับขังคุกหรือจับไปปรับไป ลงโทษก็ว่าไปนะครับ ถ้า ลงโทษแล้วปุ๊บมีโทษว่าเคยลักลอบข้ามเข้าประเทศเนี่ยครับ ก็ แบน คนนั้นไปตลอดชีวิตนะครับ คือห้ามเข้าประเทศไทยตลอดชีวิตนั่นเอง ก็เห็นว่ามีเขมรนะครับชอบทหารเขมรนะครับชอบที่จะเข้ามาป่วนบริเวณภายในรั้ว ลวดหนามที่ทหารไทยนั้นวางไว้ นะครับ ทหารเขมรก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวซื้อน้ำกินหรือเปล่ามาตัดลวดหนามแล้วก็เอาไปชั่งกิโลขายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม แอบมาตัดนะครับ แอบมาวางทุ่นระเบิดอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าพบเห็นนะครับแม่ท่านแม่ทัพก็สามารถบอกเลยบอกไปเลยว่าสามารถที่จะยิงได้เลยนะครับ ถ้าเห็นมาวางทุ่นระเบิดนะครับเพราะว่าเจ็บแค้นมากทหารไทยเราเสียสูญเสียขา ไปแล้วหลายนายนะครับ ตรงนี้คือทะเลสาบกัมพูชานะครับ เป็น พื้นที่ที่มี ความอุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่พอสมควรนะครับแต่แค่ไปอยู่ผิดประเทศเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าเขาดูแลรักษาดีหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกัน เป็นเหมือนเป็นต้นน้ำของ กัมพูชานะครับน้ำนี่ก็จะไหลไปยังผ่านผ่านพนมเปญไปนะครับ ถ้าสร้างรั้วก็จบแล้วนะครับ ตอนนี้เราผ่านทะเลสาบกัมพูชาแล้วเรียบร้อยนะครับ ความสูงประมาณ สี่หมื่น ฟุตจากพื้นดินนะครับนี่ตีลังกาโชว์นะครับ พาทุกท่านท่องเที่ยวในเชิง การขับเครื่องบินนะครับในเชิงการขับเครื่องบิน ก็ตอนนี้ก็ มาเที่ยวกัมพูชาบ่อยๆมาทุกวันนะครับมาเที่ยวทุกวัน ทุกท่านก็อาจจะเห็นนะครับมุมมองของ มุมสูงนะครับ เหมือนกับเราบางทีเราดูแค่จาก จี พี เอส มันก็ไม่ได้มีอรรถรสเนาะเราต้องบินไปด้วยอย่างนี้นะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel กัปตันเดียนะครับ เป็นการสนับสนุน ในการทำช่องนะครับ ต่อๆไป ครับหรือว่าจะสามารถที่จะ donate โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ เพื่อสนับสนุนให้มีช่องกัปตันเดียในครั้งต่อไปนะครับ สามารถสนับสนุนโดยตรงในการสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นชื่อกัปตันเดียเองนะครับผมสามารถที่จะ สแกน คิว อาร์ Code หรือ กดเป็นเลขบัญชีมาได้เลยนะครับ ถามว่ากัปตันเดียเป็นนักบินจริงไหมไม่จริงครับ เป็น คนธรรมดานะครับ เป็นคนธรรมดา แต่ว่ามีความชื่นชอบ การขับเครื่องบินนะครับ มาตั้งแต่เด็ก ก็มาสานฝันตัวเองนะครับ โดยการ ขับเครื่องบินผ่านโปรแกรม Microsoft Flight Simulator นะครับ ท่านใดที่อยากจะสานฝันการบินของตัวเองนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเครื่องบิน อยากจะลองเอาไป ขับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลย นะครับ ซื้อตามนั้นก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะครับ ส่วนโปรแกรมเกมอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการ ติดตั้งเซตค่าอีกในภายหลังนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องมีอุปกรณ์ก่อน ลูกหลานท่านใดที่ชื่นชอบการขับเครื่องบินนะครับ อยากจะลองสัมผัสการขับเครื่องบินนะครับ เผื่อว่าอนาคตเขาได้ไปเป็นนักบินรบของ กองทัพอากาศไทย ก็จะได้มีความรู้เรื่องการขับเครื่องบินอยู่บ้างนะครับ อย่างน้อยก็รู้ว่า แอโรไดนามิกเป็นยังไงนะครับ ความสูงความเร็วเป็นยังไงนะครับ เป็นการปูพื้นฐาน แต่ว่ามันก็ไม่ได้สมจริงไปซะทั้งหมดนะครับผม แต่ก็ไม่มีเกมไหนที่สมจริงเท่านี้อีกแล้วนะครับ เอาเฉพาะแบบขับเครื่องบินเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเครื่องบินพาณิชย์นะครับ เพียงแค่ว่ามันยิงขีปนาวุธไม่ได้นะครับ ถ้าอยากยิงขีปนาวุธได้ต้องไปอีกเกมหนึ่งก็คือ ดี ซี เอส World นะครับ แต่ตัวนั้นมันต้องจำลองสถานการณ์ ครับ แต่เรื่องความสมจริงสถานที่ต่างๆ ผมว่า Flight Simulator สมจริงกว่านะครับ แต่ว่าถ้าแบบชอบสไตล์เครื่องบินรบจริงๆนะไป ดี ซี เอส World เลยครับ อันนั้นสมจริงแล้วก็เล่นยากมากนะครับ เพราะว่าเราต้องรู้ปุ่มรู้อะไรเยอะแยะมากมาย แต่อันนี้มันก็มี เอ ไอ ช่วยนะครับ ตอนนี้เรามาถึง จังหวัดกันดารนะครับ นี่ผมจะผ่านบ้านฮุนเซนให้ดู นี่นะครับ เห็นบ้านฮุนเซนไหมครับ ผมจะเอาเมาส์ชี้ให้ดูข้างล่าง นี่นะครับ นี่คือบ้านฮุนเซนที่อยู่จังหวัดกันดารนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel กัปตันเดียนะครับ หรือว่าที่จะสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมซ้ายบนนะครับ เพื่อสนับสนุนนะครับเป็นพร้อมเพย์นะครับ สนับสนุนช่องกัปตันเดียโดยตรงนะครับ ไม่ผ่าน YouTube นะครับผม รายได้จากยอดวิวที่ YouTube แบ่งให้นั้นน้อยมากนะครับ แทบจะไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการ donate โดยตรงกับกัปตันเดียก็ได้โดยตรงนะครับ สนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟ ในการ นั่งขับเครื่องบินนะครับ นี่นะครับ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมชี้ให้ดู อ้าวมันเครื่องบินมันมาเร็วเกินเอาใหม่ครับ ผมจะพาบินกลับไปไหมนี่เห็นสนามกีฬา ของพนมเปญไหมครับ อ่านี่คือเมืองพนมเปญนะครับ ผมมาแทบจะทุกวันนะครับ หมายถึงว่าบินผ่านโปรแกรม Microsoft Flight Simulator มาแทบจะทุกวัน นะครับจำเส้นทางได้แล้วหลับตาบินยังได้เอาว่างั้นเถอะนะครับ มาบ่อยมาก ครับฝึกบ่อยๆ ฝึกใน Flight Sim นะครับ ถ้าเป็นนักบินจริงเขาก็จะมี Flight Sim ที่มีความสมจริงมากกว่านี้นะครับ อันนั้นน่าจะทิ้งบอมทิ้งระเบิดได้ด้วยนะครับของของนักบินจริงนะ นี่เป็นนักบินจำลองนะครับ แต่นักบินจริงเขาคงไม่อัดคลิปมาให้ดูหรอกนะครับ มีแต่นักบินอ่านี่นะครับ บ้านฮุนเซนข้างล่าง นะครับ มีแต่นักบินปลอมเนี่ยนะครับ นักบินที่ขับ simulator มันนั่งเล่นเกมอยู่บ้านเนี่ย นะครับ บินมาให้ทุกท่านได้รับชม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านบินวนไปดูบ้านฮุนเซนอีกรอบนะครับ แล้วผมก็จะมา landing บนสนามบินพนมเปญนะครับ ตอนนี้สนามบินเตโชในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator ยังไม่มีนะครับ คนกัมพูชาต้องไปโวยบริษัท Microsoft ให้ทำออกมาแล้วแหละนะครับ สนามบินยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่มี ในโปรแกรม Microsoft Flight Simulator ได้ไง แต่ดอนเมืองสุวรรณภูมิมีนานแล้วนะ บินขึ้นลงจอดได้สบายนะครับ เพราะว่าเขามีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ แต่เตโชนี้ระดับโลกหรือยังไม่รู้นะครับ อ่านี่นะครับ ผมจะผ่านบ้านฮุนเซนอีกรอบนะครับผม เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ผมก็จะบินไปลงจอดที่ สนามบินพนมเปญนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านบ้านฮุนเซนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวทำรูปปกก่อนนะครับ บินหลังคาผ่านหลังคาบ้านฮุนเซนอีกหนึ่งรอบนะครับผมนี่เป็นยังไงครับ สวยงาม โอเคครับ ไปลงจอดที่สนามบินพนมเปญกัน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนช่องกัปตันเดียโดยการกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วันนี้ก็มาทำคอนเทนต์บินจากเสียมเรียบนะครับ มาที่พนมเปญเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ landing บนสนามบินพนมเปญนะครับผม บินมาป่วนเขมรทุกวันนะครับ มีอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่องกัปตันมวลนะครับ กัปตันมวลนั้นมีผู้ติดตามกว่าเกือบ หกหมื่น คนนะครับ กัปตันมวลเป็นช่องใหญ่นะครับ นักบิน Flight Simulator อันนั้นมีความเทพด้านอุปทั้งด้านอุปกรณ์แล้วก็ความสามารถนะครับ ถ้าอยากได้ความรู้นะครับ ก็ไปรับฟังที่ช่องกัปตันมวลได้เลยนะครับผมได้ความรู้ได้สาระเรื่องการบิน กัปตันเขาสอนวิธีการบินไว้ด้วยนะครับแต่ครับกัปตันเดียยังไม่มีความรู้มากขนาดนั้นนะครับ ก็เลยยังยังไม่กล้าที่จะทำคลิปสอน เดี๋ยวบินไปอีกสักหน่อย หาความรู้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนนะครับ ที่ทำแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะ ต้องการลดความเร็ว ผมหาปุ่มไอ้นี่ไม่เจอปุ่มอะไรนะ เขาเรียกว่า air brake นะครับ เปิดสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ที่แบบอยู่บนฟ้านะครับ เปิดกาง flap เรียบร้อยนะครับ เอาล้อลงนะครับ พร้อมที่จะ landing บนสนามบินพนมเปญนะครับผม ค่อยๆเลี้ยง ความสูงแล้วก็ความเร็วไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าให้ความเร็วตก แล้วก็อย่าให้เครื่องบินมันเร็วเกินไปนะครับ ถ้าเร็วเกินไปมันจะลงไม่นิ่งนะครับผม เราต้องเลี้ยงเครื่องไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆ แล้วก็เลี้ยงมันมันหลายอย่างนะครับ เวลา landing นี่ นักบินหลายๆ คนจะบอกว่าการ landing เป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้วในการขับเครื่องบินนะครับ แต่มันมีความยากหลายอย่างนะ มันต้องจำนู่นนี่นั่นด้วย ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็ต้องดูความเร็วความสูง นะครับ ซ้ายขวาต้องได้นะครับ เป๊ะนะครับ มันถึงจะ landing ได้ ครับ ไม่งั้นมันจะ ตกขอบรันเวย์หรือต้อง go around นะครับ โอเคครับผม โอเคครับ landing อย่างปลอดภัยครับผม ที่สนามบินพนมเปญนะครับผม ผมก็จะเบรกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งหอบังคับการบินก็จะ ทักมาบอกว่า you are not clear to land หมายถึงว่า คุณไม่ได้เคลียร์ที่จะคุณไม่ได้รับอนุญาตในการ landing ให้ออกจากรันเวย์ด่วนนี่นะครับโอเคครับ landing บนสนามบินพนมเปญเรียบร้อยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องกัปตันเดียนะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้กับช่องกัปตันเดีย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือการคอมเมนต์มาพูดคุยกัน นะครับ ไม่ว่าจะ พูดคุยแบบเชิงมีความรู้หรือว่า ขอบคุณยินดีนะครับ มีความสุขที่ได้รับชมเนี่ยผมก็ตื่นเต้นและผมก็พยายามเข้าไปตอบทุกคนนะครับ ผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องกัปตันเดียโดยตรงนะครับ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ตรงนี้ เพื่อสนับสนุนช่องกัปตันเดียได้เลยนะครับ เป็นพร้อมเพย์นะครับ หรือว่ากดเป็นเลขบัญชีตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมขยายใหญ่ๆเผื่อบางท่านสายตาไม่ดี นะครับ <laughs> อันนี้แซวเล่นนะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ห้าบาท สิบ บาทนะครับ ผมลงไว้ว่าเริ่มต้น เก้า บาทก็จริงบางท่าน ใส่มา เก้าเก้า อย่างเงี้ย เก้าเก้าเก้า ก็มีนะครับ จะมีแบบท่านไหนบ้างที่แบบใส่เลข เก้า เพิ่มเข้ามาให้อีกเป็น เก้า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  เงี้ยครับ สี่ตัว ห้า ตัวก็ว่ากันไปนะครับ เป็นการสนับสนุนค่าน้ำค่ากาแฟนะครับ ให้กับกัปตันเดียในการขับเครื่องบิน นะครับ มาเยี่ยมเยือนเขมรทุกๆวันนะครับ เพื่อความคุ้นชิน ครับ เขมรเขาเห็นเราคลิปเรานี่น่าจะชินไปแล้วนะครับ บินขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่นะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในการ คลายเครียดผ่อนคลายนะครับ ขับเครื่องบินมา กัมพูชานะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รับชม ครับ ดูเพลินๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงสงครามนะครับ ใครๆก็ยังมีความอัดอั้นตันใจก็อยากจะมีภาพมีมุมมองอื่นๆบ้างนะครับ อยากจะเห็นกองทัพทำอะไรกับ เขมรบ้าง แต่ว่ากองทัพเขาก็ต้องเก็บภาพเก็บวิดีโอไว้เป็นความลับ นะครับ อย่างคนนักบินขับ Gripen ขับอะไรเงี้ยเขาคงไม่อัดคลิปให้พวกเราดูนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็เอามาจำลองให้ทุกท่านดูคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เหมือนจริงแน่นอนนะครับ ของจริงกับของ ในเกมมันแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะให้ทุกท่านได้รับชมว่าสถานการณ์มันเป็นประมาณยังไง เวลานักบินเข้าบินเข้าไป นะครับผมก็ผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับอืมผมก็อยากรู้เหมือนกัน ผมก็เชื่อว่าทุกท่านน่าจะอยากเห็นมุมมองนี้เหมือนกัน ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ช่องกัปตันเดียก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ